ชยาสนังกันตา พุทธังเชตวามารังสวาหานัง
เป็นช็อตที่สี่ครับ เมื่อกี้ว่าช็อตที่สามพูดผิดไปเป็นช็อตที่สี่นะครับ โชว์แม่พิมพ์ให้ดูก่อนเลยครับ พิมพ์กว้างใหญ่ลึก ชัดเจน แต่พิมพ์นี้ ถ้ามองผ่านๆก็บอกปกโพ ที่ผมไม่ได้เกริ่นบอกไว้แล้วไม่ใช่ปกโพฮะ ที่ผมบอกว่าไม่ใช่ปกโพเพราะ จาก พระเศียร ประภามณฑลแล้ว มีรัศมี ขีดออกไป ขีดออกไป ประเดี๋ยวจะให้เห็นพระนี่ให้ดูแม่พิมพ์พระก่อน นะครับ ด้านหลัง แม่พิมพ์พระ ด้านหลังแม่พิมพ์พระ ท่านเขียนตัวหนังสือขอมไว้อักษรขอมไว้ชัดเจนมากตัวใหญ่ นะ โมพุทธายะ แล้วก็นะอุนะ พุ นะอุนะแล้วก็พุทธพศสองพันสามร้อยสามสิบเก้าไอ้สามสิบสี่ครับ เอ้ยขอโทษสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ครับพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ท่านเขียนไว้ว่านะโมพุทธายะ นะอุนะ แล้วก็พุทธ แล้วก็สองสามเจ็ดสี่เป็นภาษาไทยเทียบได้กับรศสี่สิบเก้าครับ ด้านข้าง สองสามเจ็ดสี่ แล้วก็วัดระฆัง นะฮะวัดระฆัง จึงยืนยันโดยชัดเจนว่า พิมพ์นี้ สร้างที่วัดระฆัง เพราะท่านบันทึกไว้ที่แม่พิมพ์ว่าวัดระฆัง นะครับแม่พิมพ์เป็นอย่างนี้เห็นอักขระขอมชัดเจนแล้วนะครับ เสร็จแล้วจะได้เห็นพระแล้วครับ แม่พิมพ์ใหญ่พระก็ต้องใหญ่ นะครับ พระต้องใหญ่ ผมประกบให้ดูเลยครับ พิมพ์ใหญ่หน่อย แนบสนิท ไม่ขับเคลื่อน สวยงามมาก ไม่ลงรัก ไม่ปิดทองที่พระ เดี๋ยวจะให้เห็นใกล้ๆ เพื่อให้เห็นว่า ประภามณฑล หรือพระรัศมี ของ พระพุทธเจ้า นะครับ เพราะพระพุทธเจ้าแต่พระองค์นั้นจะมีประภามณฑล ออกจากพระวรกาย ไม่เท่ากัน นะครับ เดี๋ยวจะ ชี้ให้เห็นว่า ไม่ใช่ปกโพอย่างไร จะอยู่ที่พระ และก็ เห็นไหมครับ ไม่ใช่เม็ดโพ ถ้าดูคร่าวๆจะเหมือนกับเม็ดโพ ไม่ใช่ใบโพ หนึ่งไม่ใช่เม็ดโพสองไม่ใช่ใบโพ บางทีก็เรียกกันว่า สมเด็จเม็ดโพ ไม่ใช่นะครับ นี่เป็นประภามณฑล เพราะ ที่พระเศียรเนี่ย มีเหมือนกับ ชฎาครอบลงมา แล้วก็ เกศ ไม่แหลมนัก ได้สัดส่วนกับประภาอากับ กับชฎา เสร็จแล้วก็ มีเส้นขีด ออกจาก ชฎา ไปที่ เหมือนกับเม็ดโพหรือใบโพความจริงไม่ใช่ใบโพนะครับ ขีดไปตาม จุดต่างๆอันนี้เป็นความละเอียด ไม่ใช่เรียกพิมพ์ปกโพนะครับผมย้ำ เพราะ พิมพ์ปกโพจะไม่เคยพบ ว่า มี ประภามณฑล นะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์พิเศษ ท่านสร้าง เมื่อรศสี่สิบเก้า รศสี่สิบเก้า ตรงกับพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ที่วัดระฆังครับ นี่ท่านบันทึกไว้ที่ แม่พิมพ์พระนะครับ ผมให้ดูข้างหลัง นะครับว่า หน้าตาเป็นอย่างไร ดูข้างหน้ากันชัดเจนแล้วนะครับ เป็นพระพุทธรูป ปางสมาธิ ปางสมาธิราบไม่ใช่ขัดเพชร เข่าทั้งสองข้างสูงหน่อยหนึ่ง แล้วก็มือประสานตรงเป๊ะ และเป็นสามชั้น นะครับ ในสามชั้นเนี่ยนะครับ ชั้นที่สอง กับชั้นที่สาม เป็นฐานบัวนะครับ เป็นฐานบัว อาจจะบอกว่า เป็นบัวคว่ำบัวหงายอะไรทำนองนั้นนะครับ และ ฐานชั้นที่สองและฐานชั้นที่สาม เท่ากัน มีบัวคว่ำบัวหงายเท่ากัน นะครับ ชั้นที่สองก็มีก็มี จำนวน หก ชั้นที่สามก็มีจำนวนหก บัวคว่ำบัวหงายนะฮะ จะพยายามให้เห็น จะพยายามให้เห็น ฐาน นะครับเป็นบัวคว่ำบัวหงาย พระองค์นี้ เสด็จพ่อเจ้า เป็นผู้แกะพิมพ์ แล้วได้สัดส่วนสวยงามชัดเจนมากลึกคมชัด คมชัดลึก พระพิมพ์นี้ ผมย้ำนะครับ เป็น พิมพ์ใหญ่ ไม่ใช่เรียกว่าพิมพ์ปรกโพ แต่เป็น พุทธรังสี พุทธรังสีหมายถึง บารมีของ พระพุทธเจ้า ที่ ส่องแสงออกจาก พระวรกาย แต่ภาพนี้ท่านให้เห็นเฉพาะในส่วนบน คือของพระพักตร์ ตั้งแต่ไหล่ขึ้นไป เสร็จแล้วก็ ยืนยันว่าสร้างที่วัดระฆัง เมื่อพศสองพัน สามร้อยเจ็ดสิบสี่ หรือตรงกับพศรศ สี่สิบเก้า ท่านบันทึกไว้ที่แม่พิมพ์นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย มันจะมีอีกพิมพ์หนึ่งแต่วันหน้าจะให้ดูถ้าให้ดูวันนี้เดี๋ยวจะสับสน ลักษณะแบบนี้เป๊ะ แต่ใหญ่กว่านี้นิดนึง ท่านไม่ได้สร้างปีเดียวกันคนละปี แบบนี้เป๊ะเลยมีประภามณฑลอย่างนี้ พระทักษ์อย่างนี้ บัวฟ้าบัวหงายอย่างนี้แต่ใหญ่กว่านิดนึง กว้างกว่านิดนึงสูงกว่านิดนิดนึง พิมพ์นั้นผมไม่เจอแม่พิมพ์แต่เจอแต่พระ และท่านก็ บันทึกไว้ ฝัง เพชรพลอยด้วยนะครับ พิมพ์นั้น แต่ถ้าวันหน้าเจอแม่พิมพ์ ผมจะได้เอามาเสนออีกครั้งหนึ่ง ลักษณะหน้าตาแบบเดียวกันเดะ แต่ใหญ่กว่ากันกว้างกว่านิดนึงสูงกว่านิดนึงและ ฝังเพชรพลอย หกเม็ด ด้านละสามเม็ด แต่ผมยังไม่พบแม่พิมพ์ครับ เพราะของยังเยอะมาก จะต้องหาก็ต้องใช้เวลามากฝ่าผมจะทำคลิปได้แต่ละครั้งต้องใช้เวลา สองถึงสาม วันเตรียมการนะครับ เตรียมหามาแล้วก็ต้องมาตัดสินใจว่าจะเสนออะไรให้มันต่อเนื่องหรืออะไรที่เรายังไม่ได้เสนอให้ได้ศึกษากัน พวกเราที่ติดตามคลิป ต้องขอบคุณมาก บางหลายคนให้กำลังใจครับ หลายคนให้กำลังใจมาดีมาก นะครับบางคนก็กวน บางคนก็กวนไม่รู้กวนอะไร คุณช่วยหาคำตอบให้ด้วย พิมพ์นี้ผมย้ำอีกครั้งครับ พิมพ์ ประภามณฑล ประภามณฑล ไม่ใช่ปกโพ เพราะว่า มีพระรัศมีออกจากพระเศียร ของพุทธเจ้า นะครับ โดยมีเส้นขีดออกไป และก็ ที่พระเศียร เหมือนกับสวมชฎาไว้ นะครับ ผมจะประกบแม่พิมพ์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะผ่านนะครับ แม่พิมพ์ข้างหน้าครับ แม่พิมพ์ข้างหน้านะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับ ท่านลงอักขระขอมไว้ นะโมพุทธยะ นะอุนะ ด้านล่างเขียนว่า พุทธ เป็นอักขระสอมอักขระสอมครับ แล้วก็ ด้านข้างนะข้างซ้ายขวานะครับ สองสามเจ็ดสี่ วัดระฆังนะครับ กบแม่พิมพ์ให้ดูอีกครั้งครับ ลงได้พอดีเป๊ะ โอเคนะครับ จะให้ดูคำว่า วัดระฆังด้านนี้ครับ ด้านข้าง วัดระฆัง ด้านนี้เขียนว่า สองสามเจ็ดสี่ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะเป็นช็อตที่ห้าครับ